สวัสดีค่ะมาเจอกันกับแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนก็ อ่า ไม่ใช่วันนี้สิพรุ่งนี้นะคะแอนก็จะไปเที่ยวสวนน้ำเนาะแต่ว่าวันนี้ก็แพ็คของมาดูกันบ้างนะคะ ว่าแอนเอาอะไรไปบ้างเนาะชุดว่ายน้ำนะคะ ชุดนอนเนาะแล้วก็เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น สายชาร์จกล้องนะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จโทรศัพท์นะคะ มีเซลฟี่นะคะกรอบโทรศัพท์กันน้ำนะคะ ก็งานนี้นะคะแอนก็เตรียม อาหารไปกันเองด้วยนะคะ เครื่องอาบน้ำกันบ้างนะคะ ก็จะมีเอ่อของใช้ทั่วไปนะคะที่ของประจำตัวนะคะ แต่ว่า หลักๆเลยก็คือ อันนี้ก็คือเป็นพวกแชมพูสบู่นะคะ ที่แอนได้มาจากพวกโรงแรมที่เราเคยไปพักเนาะเวลาเราแอนไปพักใช่ไหมแอนก็จะเก็บ เอาไว้ใช้ในโอกาส เวลาเราไป ในสถานที่แบบนี้เขาอาจจะไม่มีพวกแชมพูให้เรา อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูกับเนื้อวัวนะคะ คือแอนได้ทอดเอาไว้แล้ว ข้าวเหนียวนี่คือยังแช่เอาไว้อยู่ แต่ก็จะ นึ่งวันพรุ่งนี้เช้าเนาะ อันนี้คือบางอย่างก็เตรียมใส่ไปแล้วนะคะ ก็จะมีไข่ต้มนะคะ แล้วก็ มีมาม่าบ้างขนมปัง มี ทูน่านะคะ แล้วก็มีพวกผักผลไม้อะไรเงี้ยที่เราคิดว่าเราจะ สามารถประหยัดเงินได้ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็ ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทางกันแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดพักรถนะคะ อากาศเย็นมาก แอนก็ไป นี่นะคะ ก็เป็น ตอนนี้คือจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ
Oh, that's fun. Hey.
เห็นรูจมูกใช่ไหม เดี๋ยวเจอกัน อีกที
Yeah, free toilet. It's great.
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะ คะ
Oh, there, this is literally like Canada. Like.
Exit only. Water Park looks like it.
ล็อบบี้
That's not a good sign. <laughs>
นี่ก็ถึงเวลากินแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ เนื้อทอดมา แล้วเราก็กินกันอย่างนี้เลย ในรถนะจ๊ะ เนื่องจาก ห้องเขายังไม่ให้เช็คอินนะคะ
Problem with
กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่า
the only problem I have with Casey,
แอน ใส่เป็นเคสกันน้ำแล้ว ฟิล์มมันค่อนข้างจะ
I think Casey should do a professional video.
เบลอ นิดนึงนะคะ
Oh my god, look at that. Be careful with your...
เดี๋ยวเราจะไปเล่นอันนี้
Down, lay down. Hey, you did not save me. Just go.
Okay, Dad. Dad, like this. Go in like this.
Ah.
Hello, everybody. It's T S K. Look at them. This is really fun. Look. Dad, say hi. This place is really fun. Hello.
Yes? All right. Okay. This is uh, one of the crazy things. Why you do? Are you gonna do backwards or no?
No, backwards, but I'm just filming you.
Uh, woo! Yee! Woo! Yee!
Oh my god!
Woo! You cannot see shit.
I know you can! No!
Uh, what the fuck? I cannot. Ah. Hold it, hold it. Yeah, good job.
Thank you. Oh, this is so much fun. Oh my god! Yeah! <laughs> Oh my god! Oh my god, that's so much fun! Oh my contacts!
Twenty-one. Let's go to activity four. <laughs> She didn't even do it. Not even. Woo! Too heavy. Too heavy for this. <laughs> It almost stopped. <laughs>
ก็บ่ายสองแล้วนะคะ ได้เวลาเช็คอินแล้วหิวมาก ลิง
What does that mean?
อันนี้ก็จะเป็น monkey monkey ห้องน้ำนะจ๊ะ <laughs> โอเค ห้องก็คือราคาถูกมากแค่ แค่ แค่ไม่กี่ เท่าไหร่นะ แค่รู้สึกว่าจะประมาณ เก้าสิบ เหรียญประมาณนั้น บวกภาษีอะไรแล้วแค่ เก้าสิบ กว่า เก้าสิบสอง เหรียญ บอกเลยว่าเป็นห้องที่แบบราคาถูกแต่ว่าเกินคุณภาพมาก คือมีแบบทุกอย่าง ล้างจานเตาอบ <laughs> ไมโครเวฟ ข้างบนนั้นก็จะเป็นจานชามต่างๆนะคะ อันนั้นก็เป็นแบบที่ทำกับข้าวเนาะ เป็นเตา ที่ล้างจาน โอ้ยมีทุกอย่างแบบว่า อันนี้เป็น double bed นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นมีทีวี มีฮีเตอร์
Ta-da!
<laughs> คือแบบ พอเห็น อ่า นี่เป็นข้างนอก ชั้นแรกไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ รำคาญ
Mm-mm-mm.
I saw it.
Wow.
ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะคะ คือเล่นน้ำมาเหนื่อยแล้ว วันนี้ก็จะทำอาหารแล้ว มาม่า นั่นก็ชิลไปสิ อันนั้นคือ
Hi.
นั่นก็รับประทานอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ ตอนนี้อาหารก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีมาม่ากับไข่ แล้วก็มีอ่าฮอทดอก มีผลไม้นะคะ แล้วก็ทูน่ากับขนมปังแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก แอนเพิ่งนึกขึ้นได้นะคะ ว่าแอนเอาอ่านมข้นหวานมาด้วย แล้วก็เอาพวกขนมปังมาด้วย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าขนมปัง
ขนมปัง
กับกล้วยแล้วก็นมข้นหวาน ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
ขับคุย
You want Teach me how to sing.
Oh yes, I'll be delighted to introduce you to the art of singing.
Hey!
Walk away from my video because it's mine and not yours. Okay, here you go. First of all, you have to have a beautiful tune.
Forever I'll be yours.
First of all, you have to have a beautiful tune.
Forever I'll be yours.
It would be also great if you compose it yourself, because that way nobody can compare you to the original, since there's no original except it's you. Never mind rain that hits hard, never mind light that breaks through the dark.
Oh, my underwear. Oh, my underwear. It's on my butt. Could be the next to you. Oh my god, there's a knife there. Suspicious person.
I'm thinking about that guy right now. Could be nothing.
Boomaya!
<laughs>
Hi.
Now you can dance with me. Oh, I forgot this part. Oh, this part is on the ground. Oh, yeah. Wait, wait. It's almost, almost the part that I actually kind of know. Have that.
What the heck?
Um,
You learned this one.
I have been drinking already. I need to recover till eight o'clock.
ค่ะตอนนี้แอนก็อยู่ที่รีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นอ่า สวนน้ำในที่ร่มนะคะ ทางขึ้นตรงนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นพวกการผจญภัยทั้งหลายแหล่
How many cars?
ไปก่อนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำร้อนนะคะ เราสามารถออกไปข้างในข้างนอกได้ <laughs>
In Canada or something?
They had it in Malaysia, but then it, it